เฮ้ โย วู้ สวัสดี สวัสดี สวัสดีครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่เช้าวันใหม่ มาเรียนภาษาจีนให้ชื่นอกชื่นใจ ฝึกพูดเอาไว้ เดี๋ยวเราจะเก่งกันเอง สวัสดี สวัสดี สวัสดีหนีห่าตื่นแต่เช้าพวกเรา起床เร็วพันฉีเจ้าฉีเจ้าอาบน้ำสีเหลี่ยนสีเหลี่ยนล้างหน้าซัวหยาซัวหยาแปรงฟันสีเจ้าสีเหลี่ยนซัวหยาแล้วเรารีบมาตาป้านแต่งตัวแล้วเรารีบมาตาป้านแต่งตัวสวัสดีสวัสดีหนีห่าตื่นแต่เช้าพวกเรา起床เร็วพันนะสีเจ้าสีเจ้าอาบน้ำสีเหลี่ยนสีเหลี่ยนล้างหน้าซัวหยาซัวหยาแปรงฟันสีเจ้าสีเหลี่ยนซัวหยาพวกเรารีบมาตาป้านแต่งตัวพวกเรารีบมาตาป้านแต่งตัว
ตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเลี้ยงดำลงก็เพราะเราทั้งหลายถ้ามัวมัวหลงเราก็คงมาลายเราต้องเร่งขวนขวายตื่นเถิดชาวไทยตื่นเถิดชาวไทย
สวัสดีสวัสดีหนีห่าตื่นแต่เช้าพวกเรา起床เร็วพันน่ะสีเจ้าสีเจ้าอาบน้ำสีเหลี่ยนสีเหลี่ยนล้างหน้าซัวหยาซัวหยาแปรงฟันสีเจ้าสีเหลี่ยนซัวหยาพวกเรารีบมาตาป้านแต่งตัวพวกเรารีบมาตาป้านแต่งตัววู้